สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นได้ไมค์ตัวดังใน TikTok มาค่ะทุกคนนั่นก็คือไมค์ boya เราจะมาดูกันว่ามันดีจริงๆอย่างที่ใน TikTok เขาบอกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็เป็นเสียงสดๆไม่ใช้ไมค์ boya ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะเฟิร์นอยู่ข้างน้ำตกแล้วก็อยู่ข้างเสียงเพลงด้วยนะคะ บอกเลยว่าเสียงดังมากๆและตอนนี้นะคะเฟิร์นได้ลองพูดโดยใช้ไมค์ boya นะคะ ทุกคนอยู่ที่เดิมเลยข้างน้ำตกแล้วก็มีเสียงเพลงเสียงรอบข้างคือหายไปแล้ว แสงสีเขียวขึ้น อันนี้คือโหมดตัดเสียงของไมค์ boya นะคะทุกคน เป็นยังไงเสียงดีกว่าเดิมไหมคะ เอาล่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะมาทดสอบกันให้ดูนะคะ ว่าระยะทางของไมค์ boya เนี่ยมันได้ระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนยังได้ยินเสียงเฟิร์นอยู่ไหมคะ ไปกันต่อ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนยังได้ยินเสียงเฟิร์นอยู่ไหมคะ เฟิร์นออกมาห่างไกลมาก ยังได้ยินเสียงเฟิร์นอยู่ไหมคะ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงแล้วบ้าง